สีขาวแล้วกัน เปิดฝาก่อนแต่อันนี้ถ้วยใหญ่สุดนะ แต่ราคาจำไม่ได้ว่าแบบมันถูกกว่าอันอื่นหรือเปล่า ถ้วยนี้เขาเขียนว่ารสคลาสสิก รสคลาสสิกคือยังไงอะรสเก่าเหรอหยอกหยอกแต่ในรูปมันเป็นอย่างเงี้ย มีเห็ด มีแครอท มีผัก อันนี้น่าจะไม่มีเนื้อสัตว์ปะถ้าเข้าใจไม่ผิด ลองกินดูทุกคนไป เฮ้ยแต่อันนี้ถ้วยใหญ่สุดเลยนะเนี่ย ไปดู texture พร้อมกัน โอ้ย texture เหมือนเดิม คือไข่ตุ๋นเขาแบบตุ๋นมาดีอะเอาจริง มันแบบดูดิ นี่ไง นี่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 เห็นไหมทุกคน ไส้เขาจะมีเห็ดแล้วก็มีผักอะไรแบบเนี้ย น่าจะไม่มีเนื้อสัตว์คำนี้เป็นไงลองไปชิมกันดู อันนี้ไข่ตุ๋นเนี่ย texture เนี่ยยังคล้ายๆ อันเมื่อกี้ทุกอันนะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะต่างเลย พอเขาใส่เห็ดมา ซึ่งมันเป็นเห็ดหอมอ่ะ มันก็จะมีรสชาติเห็ดหอมอยู่ในนี้อ่ะ ซึ่งถ้าคนชอบก็คงจะชอบนะ แต่สำหรับผมผมไม่ได้แบบ love เห็ดหอมขนาดนั้นนะขออีกทีเพื่อความชัดเจนไป รู้สึกว่าพอมันมีเห็ดหอมแล้วมันให้ feel แบบจีนๆอ่ะ ส่วนตัวผมรสชาตินี้อาจจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อันนี้ถ้วยใหญ่สุดคุ้มมาก อันนี้รู้สึกว่ามีแค่เห็ดหอมกับแครอทก็คือรุ่นคลาสสิกของเขานั่นเอง ถ้วยนี้แป้งเฉยๆ รู้สึกว่ามันจืดกว่าถ้วยที่ผ่านมา ลองอีกคำหนึ่งถ้วยเนี้ยมันได้เยอะก็จริงนะ แต่ว่ามันจืดกว่าถ้วยที่ผ่านมา ก็เลยรู้สึกว่ากินได้ แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกรสอื่นก็เลือกรสอื่นมากกว่า วันนี้แบบไม่ได้ถ่ายงานหลายวันนะพูดไม่รู้เรื่องเลย
ปกติก็ไม่รู้เรื่องอยู่นะ ต่อมาเป็นสีส้ม orange สีเหลือง
ฟัน
สีส้มรสอะไร เฮ้ย สีส้มโคตร another level อ่ะถ้วยสีส้มเป็นรสหมูและไก่ สีนี้นี่มาทางขิงเลย อันเมื่อกี้มีหมูมีไก่แยกไปแล้ว อันนี้จัดเลย หมูไก่รวมกัน สุดจัดกลิ่นน่ากินซะด้วย ดูไส้พร้อมกันทุกคนโอ้โหเฮ้ย อันนี้น่ากิน ดูดิ มันน่าจะมีหมูและไก่อยู่ในนี้ แล้วก็มีแครอทลองชิมดูนะอุ้ย เฮ้ย มีกุ้งด้วย เห็นไหมเนี่ย มีกุ้งตัวเล็กๆด้วย เฮ้ย เอาแล้วทำไมเขาไม่ได้เขียนกุ้งวะ อ๋อ มีกุ้งด้วย เอาใหม่นะทุกคน ถ้วยสีส้มเนี่ย มีกุ้ง มีหมู มีไก่ เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะ อันเนี้ยลองชิมดูไป กุ้งตัวไม่เล็ก